คราวนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวของนักศึกษาหลักสูตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงหรือปธพ.ของสถาบันพระปกเกล้านะคะ ล่าสุดรุ่นที่ 8 มีการนำเสนอผลงานวิจัยก่อนที่จะจบหลักสูตรค่ะ ในขณะเดียวกันเนี่ยมีการส่งมอบไม้ต่อประสบการณ์และองค์ความรู้ให้กับรุ่นน้องคือนักศึกษาปธพ.รุ่นที่ 9 เพื่อที่จะนำไปต่อยอดช่วยกันเสริมสร้างทำให้ระบบสาธารณสุขของประเทศไทยมีความเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นค่ะ
ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย ประธานมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูง เปิดการประชุมวิชาการประจำปี 2563 แพทยสภา ปธพ. ครั้งที่ 8 พร้อมทั้งปาฐกถาพิเศษเรื่อง Post COVID World โดยบอกเล่าประวัติศาสตร์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันของสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงทั้งด้านสังคม เศรษฐกิจ สาธารณสุข จนถึงปัจจุบันที่เกิดสถานการณ์โควิด กระทบต่อการหยุดชะงักของการค้า การท่องเที่ยว การเดินทาง การใช้ชีวิตและการเรียน เกิดการปรับตัวสู่วิถีใหม่ หรือ New Normal แต่หลังโควิดจะมีกลุ่มอาชีพเป็นที่ต้องการ คือด้านความปลอดภัยทางอาหารและด้านสุขภาพ ซึ่งเกี่ยวข้องกับทางการแพทย์ที่ต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ในการยกระดับคุณภาพชีวิต
กรีกกับโรมันเนี่ยเขายังมีอำนาจ แต่หลังจากที่ ศตวรรษที่6ถึง15คือประมาณ1,000 ปีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นยุคมืดของยุโรป อยู่กับที่เลยนะความรู้ความก้าวหน้าที่แทบจะไม่มี แล้วก็เมื่อถึงศตวรรษที่15เกิดโรคระบาดขึ้นมาเยอะแยะ แล้วเกิด ความลำบากขึ้นมาพอเกิดความลำบากขึ้นมาเนี่ยคนในยุคนั้นเขาถามว่า วิธีได้ความรู้วิธีดำรงชีพในยุคนั้นเนี่ยมันเหมาะสมไหมมันมีทางเลือกอื่นไหม เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการเกิดโรคระบาดเนี่ย มันทำให้เราถามเหมือนกันว่ามันมีวิถีชีวิตใหม่ไหม วิถีชีวิตใหม่ New Normal ไม่ได้มีเฉพาะตอนนี้นะมันมีมาเป็นระยะระยะในประวัติศาสตร์ของมนุษย์แล้ว
ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบรรยายพิเศษเรื่องอนาคตระบบสาธารณสุขไทยว่าตั้งแต่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลซึ่งยืนยันว่าระบบสาธารณสุขไทยมีความแข็งแกร่งเช่นกรณีการรับมือของโรคโควิด -19 โดยมีความพร้อมทั้งแพทย์บุคลากรทางการแพทย์และเวชภัณฑ์สามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้และยังให้ความสำคัญกับการใช้หน้ากากอนามัย ส่วนการระบาดที่พบการแพร่เชื้อมาจากจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมานั้น สามารถเชื่อมโยงผู้ที่สัมผัสได้ โดยหน่วยงานด้านความมั่นคง ได้ดำเนินการปิดเส้นทางธรรมชาติตามแนวชายแดนที่จะลักลอบเข้ามาได้แล้ว และขอให้ทุกคนร่วมกันรณรงค์เรื่องปลุกจิตสำนึกด้านการป้องกันและเฝ้าระวัง เพราะเพียงคนหนึ่งคนที่ติดเชื้อ สามารถทำให้คนจำนวนมากได้รับผลกระทบไปด้วย ส่วนการผลิตวัคซีนต้านโควิด -19 นั้น ใน 6 เดือนข้างหน้าคนไทยจะได้ใช้แน่นอน ซึ่งเป็นการผลิตในประเทศไทย โดยเป็นความร่วมมือกับบริษัทแอสตราเซเนกาและมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด จะผลิตโดยบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทในพระปรมาภิไธย โดยวัคซีนนี้ได้ผ่านการทดลองกับมนุษย์มาแล้ว และสามารถเก็บรักษาในอุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียส และไทยยังจะได้เป็นผู้ผลิตวัคซีนให้กับประเทศอื่นในภูมิภาคนี้ด้วย
ก็ตอนนี้เรื่อง วัคซีนเนี่ยเราก็ ลงนามในสัญญาจัดหาแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มกระบวนการการผลิตนะครับ ก็ เราก็คาดหวังว่าทุกอย่างก็น่าจะเป็นไปตาม ความคาดหมายตามไทม์ไลน์ที่กำหนดเอาไว้ทุกประการนะ
ขณะที่นักศึกษาหลักสูตร ปธพ.รุ่น 8 ได้นำเสนอผลงานวิจัย โดยมีทั้งหมด 10 กลุ่ม เช่นการวิจัยหัวข้อ ความต้องการด้านการแพทย์และสาธารณสุขสำหรับดูแลผู้สูงอายุ กรณีศึกษาเปรียบเทียบ กรุงเทพและปริมณฑลกับต่างจังหวัด สถานการณ์การลาออกของแพทย์เฉพาะทางในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข การเสนอรูปแบบและแนวทางการพัฒนาระบบประกันสุขภาพแห่งชาติเพื่อความยั่งยืนเป็นต้น พลอากาศตรีนายแพทย์อิทธิพรคณะเจริญ ผู้อำนวยการหลักสูตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงเปิดเผยว่า งานวิจัยทั้งหมดเมื่อได้นำเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้ว จะเป็นประโยชน์ในการจัดทำนโยบายและแผนยุทธศาสตร์ชาติที่ได้รับการยอมรับ ส่วนปธพ.รุ่น 9 จะต่อยอดโดยทำวิจัย 10 เรื่องเช่นกัน
งานวิจัยนี้มีจุดเด่นก็คือจะเป็นการสรุปหัวข้อซึ่งเป็นปัญหาณเวลานั้นครับอย่างในครั้งนี้ก็จะมีการสรุปหัวข้อมาจำนวนมากแล้วก็นักศึกษาก็จะเลือกในสิ่งที่ตัวเองตรงผู้ทำงานวิจัยนั้นจะแตกต่างกับงานวิจัยทั่วไปของมหาวิทยาลัยที่จะใช้นักศึกษาทำนะครับแต่เราเนี่ยให้ผู้ที่ปฏิบัติงานจริงในด้านนั้นเป็นผู้ทำครับเพราะนั้นหลายครั้งที่งานวิจัยยังไม่ทันเสร็จเรียบร้อยผู้บริหารก็นำไปแก้ไขได้แล้วครับเพราะว่าคนที่มาเรียนนั่นคือผู้บริหารตัวที่มาทำเองและคอนเซปต์ของเราคือไม่ใช่ทำของใครของเขา แต่เราร่วมใจกันทำเพราะฉะนั้นในกลุ่มเดียวที่ทำเรื่องเดียวกันนะครับเช่นเรื่องการเงินก็จะมีนักบริหารการเงินบวกกับหมอบวกกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องจึงทำให้เกิดการปฏิรูปแก้ไขได้ตรงจุดตรงเวลาใช้เวลาสั้นและทำได้จริงครับ เนื่องจากการวิจัยเนี่ยจะอยู่ภายใต้มาตรฐานของสถาบันพระปกเกล้าคือมีสภาพระปกเกล้าเป็นคน approve นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการทำเนี่ยแต่ละเรื่องเนี่ยจริงๆค่อนข้างยากแต่ทำได้ง่ายและเร็วเพราะว่าเป็นเจ้าตัวเป็นคนมาทำ นะครับเป็นเจ้าตัวเนี่ย เป็นคนมาแก้ไขปัญหาในองค์กรของตัวเองเป็นหลักครับเพราะฉะนั้นข้อมูลจึงเราได้ข้อมูลจริงที่ real time คือทันทีและแก้ไขได้จริงครับแล้วก็ผมคิดว่าทุกนโยบายที่เกี่ยวข้องครับเช่นการศึกษาการผลิตคณะแพทยศาสตร์เพราะอย่างเช่นนักศึกษาในรุ่นที่9เนี่ยนะครับก็เป็นคณบดีคณะแพทยศาสตร์ตั้ง5คณะแพทย์ใน23คณะแพทย์เข้ามาเรียนเพราะฉะนั้นถ้าวิจัยที่เกี่ยวกับการศึกษาท่านก็นำไปปฏิบัติเพราะท่านเป็นคณบดีเอง นะครับหลายหลายท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ปฏิบัติจริงเข้ามาเรียนวิจัยแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยครับ
นอกจากการเรียนรู้และจัดทำงานวิจัยแล้ว นักศึกษาปธพ.ยังต้องออกหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อให้ผู้ป่วยมีโอกาสเข้าถึงการรักษาเฉพาะทางได้มากขึ้นโดยในวันที่ 10 มกราคม 2564 จะตรวจรักษาพระภิกษุสงฆ์ที่วัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารและวัดอื่นอีกหลายแห่ง การศึกษาหลักสูตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์จึงมีความสำคัญต่อการพัฒนาระบบสาธารณสุขของประเทศโดยยึดหลักธรรมาภิบาลตามพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ให้แพทย์มีความอ่อนน้อมถ่อมตน